สวัสดีมากครับ ได้เมนูหรือยังครับ มาครับวันนี้ผมจะพามาจัดกับแกล้มเด็ดๆครับ ที่ว่าหากินค่อนข้างจะยากพอสมควรครับ นี่เลยครับ พอดีวันนี้ไปแมคโครมาแล้วก็ไปสะดุดตากับเจ้านี่ครับ มันคือ กระดูกอ่อน ของจระเข้ครับ พอดีไปเจอมาในแมคโครมาครับ เห็นราคาก็ไม่สูงมากครับ 89 บาทก็เลยเอามาทำดูครับ ก่อนอื่นเลยครับเอามาล้างทำความสะอาด ตอนแรกผมคิดว่ามันจะมีกลิ่นอะไรแรงแต่ไม่เลยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับไก่แทบจะน้อยกว่าไก่มาก ปกติถ้าจับไก่เนี่ยมันจะมีกลิ่นติดมือมาใช่ไหมครับ แต่เนี่ยแทบไม่มีเลยครับ ถ้า 100% ก็ตีไปสัก 5% แค่นั้นเองครับ เพราะว่าเนี่ยครับเนื้อเขาใสสะอาดมากเลยครับ ล้างเสร็จทำความสะอาดเสร็จครับ ผมก็จะเอามาสับ สับเอาแต่ส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนนะครับ เพราะว่าส่วนเนี้ยเขาจะติดมาทั้งเป็นซี่โครงด้วย เอาแต่กระดูกอ่อนส่วนที่เป็นซี่โครงเอาไว้ทำเมนูอย่างอื่นครับ นี่ครับสับผมก็เช็คดูครับว่าละเอียดว่าขาดหรือยัง ไปดูพริกแกงกันครับว่ามีอะไรบ้าง มีพริกแห้งพริกสดกระเทียมตะไคร้ครับ แล้วก็หอมแดงครับ แต่วันนี้ผมจะเอามาปั่นนะครับ เพราะว่าขี้เกียจตำแต่ถ้าใคร อยากตำนี่ก็ตามสบายตามชอบเลยครับ กดสักปืดสองปืดนี่ครับ เนียนกริบ สำหรับกับแกล้มสายขี้เกียจนี่ต้องหาซื้อเอาไว้ครับ เครื่องปั่นง่ายดีครับ แล้วก็เนี่ยพริกชี้ฟ้าอันนี้เอาไว้ผมก็จะเอาไว้ใส่ไปด้วย แล้วก็พริกไทยอ่อนครับ เด็ดไปเลย เวลาตักกินก็จะได้โดนทุกดอก มะเขือพวงครับก็เด็ดเหมือนกัน อันนี้เป็นใบมะกรูด เด็ดเข้าไปเลยครับ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่ เนื้อจระเข้ที่เราสับเข้าไปครับ ผมจะรวนให้มันสุกเลยนะครับ ให้มันค่อนข้างจะเกือบแห้งนี้ครับ แต่ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับรวนได้สักพักได้ที่แล้วก็ เติมน้ำมันนิดนึงครับ แล้วก็ตามไปด้วยพริกแกงของเราครับ แล้วก็ผัดผัดรวนๆให้มันเข้ากันครับ เอาให้แห้งเลยนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำ ไฟก็ใช้ไฟประมาณกลางๆ แต่ว่าผมเนี่ย เน้นไฟแรงเลยเพื่อต้องการให้มันหอมกระทะขึ้นมาด้วย แล้วก็ตามไปด้วยพริกไทยครับ เพิ่มความหอมเข้ามาอีก แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสครับ น้ำปลา นิดหน่อยครับ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำตาลอันนี้ตัดเค็มครับ หรือว่าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ นี่รวนๆผัดๆไปครับ เน้นให้มันแห้งนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยพริกไทยอ่อน ใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าครับ เหลืออีกนิดหน่อยเอาไว้แต่งจานนะครับ แล้วก็ผัดเบิ้ลไฟไปเลยครับ ตอนนี้ ชิมรสชาติให้มันได้ทีนะครับ ถ้าใครอยากทำตามอยากทำดูก็เอาไปจัดได้ครับ ลองไปหาดูตามแมคโครที่ทุกจังหวัดน่าจะมีครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ลองไปหาดู ปรุงรสได้ที่แล้วก็ตามไปด้วยกะเพราหรือว่าใครจะใส่เป็นใบยี่หร่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมไม่มี เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีกลิ่นแรงอะไรมากแทบจะไม่มีกลิ่นมันน้อยกว่าไก่ด้วยซ้ำลองไปซื้อมาทำตามดูครับ เผื่อใครอยากได้เมนูได้กับแกล้มแปลกๆกับแกล้มเด็ดๆจัดเลยผมแนะนำครับ เด็ดมากแล้วก็ราคาไม่ค่อยแพง แต่วันนี้ผมจะเอามาคลุกกับข้าวร้อนๆครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีมากครับ